เส้นหยังอ่ะ
เออแป๊บนึง
เฮ้ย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 อีแม่ทำหยังอ่ะทำหยังอ่ะเฮ้ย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 เล็งแล้วเล็งอีกเฮ้ยตันตันตัน
ตันอ๋อมันตันตรงกลาง
เอ้ยตันตรงกลาง
โอ้ยคือ
อย่าบอกนะว่าเธอจะเอาดูด เฮ้ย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 
อืม
สูตรใดครับเนี่ย
อุ๊ยอร่อย
สูตรใดครับเนี่ย ปิลีบเบิ่งแม่เธอติดูทำ
อืม
จุดีมีแห้งครับท่านผู้ชมครับโอ้จิทกปีกไก่เหลืองอุยหุยเป็นแต่แสบดีขนาดเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะนะฮะบ่เว้าหลายยายห่างครับท่านผู้ชมครับ ผมสีผ้าท่านผู้ชม ไปชิมครับร้านข้าวเหนียวส้มตำลาบน้ำตกร้านเจนี่ครับบางแวก ยี่สิบเจ็ด ขึ้นซื้อว่าเป็นที่สุดนะครับของร้านอาหารอีสานนะครับแถวแถวบางแวกเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่หมอนี่ครับเพิ่นกำลังปรุงอยู่นี่ เป็นลาบเป็ดครับท่านผู้ชมครับนะถุงละเพียงแค่ห้าสิบบาทครับท่านผู้ชมลาบเป็ด ใส่จานก็ห้าสิบใส่ถุงกลับบ้านก็ห้าสิบเมนูขายดีเพิ่นบอกว่าลาบน้ำตกครับ โอ้ยขายดิบขายดีนะฮะมีเท่าใดก็ขายหมดเกลี้ยงออสอดครับท่านผู้ชมครับ จานละเพียงแค่ห้าสิบบาทครับท่านผู้ชม หากินหมองใดได้แล้วเนาะราคานี่นะฮะนอกจากราคาที่เข้าถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมรสชาติบอกได้เลยว่าโคตรเด็ดนะครับ ที่สำคัญนะฮะท่านผู้ชมตำบักฮุงของเพิ่นนี่โอ้ยบอกได้เลยว่าสุดยอดครับ น้ำปลาแดกนี่แบบนัวคักอีหลีท่านผู้ชม ผู้ใดมักเป็นตอนก็สามารถสั่งแม่นี่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งในคลิปนี้ก็เลยว่ามันมีเด็ดจังไดนะครับ มันเด็ดตามที่ผมเว้าบอนะครับท่านผู้ชมไปไปไป
เจ๊นีส้มตำ
เจนีส้มตำบางแวกยี่สิบเจ็ด
บางแวกยี่สิบเจ็ด
ตรงข้าม ซี เจเด้อท่านผู้ชมบ่ผิดหวังอ้าวกระดูก
แม่นแล้ว
ที่แฮนกระดูกบ่นี่ แฮนกระดูกบ่อ้าวแฮน แฮนรถอ้าวแฮน อ่าทำไมหน้าบานเบิ่งเคืองอย่างนั้นอ่ะ
เพิ่งตื่นนอน
เพิ่งตื่นนอนมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ร้านส้มตำนี่ไง
ส้มตำ
เจ๊นี
เจนีบางแวกยี่สิบเจ็ดนะท่านผู้ชมนะ
บางแวกยี่สิบเจ็ด
ร้านนี้บอกได้เลยว่ามีทีเด็ด เด็ดตรงไหนแม่ร้านนี้
ไก่ก็อร่อยนี่
ดูดูดูไก่แบบน่ากินมากท่านผู้ชมดูการย่าง
ไปดูที่เตาก็ได้เลย
โอ้โห ฝีมือการย่างไม่ธรรมดานะครับ นี่ ดูความเหลืองครับ แบบเป๊ะมาก
ได้
ท่านผู้ชม อ่ะ ท่านผู้ชมครับพาไปดู พาไปดูเตานะท่านผู้ชมนะ นี่นี่นี่โอ้ เตาย่างครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้เขาหมักไว้มาไว้แล้วนะครับ เออ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ดูท่านผู้ชม หมักไว้นานไหมครับ
นานอยู่พี่
ประมาณกี่ชั่วโมงเอ่ย
ตีสี่ตีห้าเนี่ย
ตั้งแต่ตีห้าอืมคือไปตลาดก็เอามาหมักเลย
ครับ
อ๋อ ถึงจะได้เข้าเครื่องเนาะ นี่ท่านผู้ชมครับ ยอดครับ เฮ้ยเขามีปลาร้าขายด้วยนะท่านผู้ชม เป็นแบรนด์ของแกเลยปะเนี่ย โอ้เป็นแบรนด์ของแม่นีเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยแม่มณีเนี่ย ทำเองขายเองเลย อ๋อ นี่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  ดูคุณพ่อกำลังทำลาบอยู่นะครับ
รถไฟไหม้นะไม่ซื้อให้ใหม่นะ
เออ <laughs> นี่ ลูกค้าก็มานั่งกินตั้งแต่เช้าตรู่กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ดูดูดูคอหมูย่างแกโอ้โหท่านผู้ชม นี่ครับ ย่างกันไว้แบบนี้เลยนะครับ ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยน่ากินมาก อ่าไปดูไปดูไปดูนี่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 ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมนี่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 
มะละกอต้องสับเอง
มะละกอต้องสับนะท่านผู้ชม ฝานมันมันสิโบแสบบ่พ่อ
มันบ่กรอบ
ฮะ
มันประกอบ
แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าชอบ
แล้วแต่คนมักบ่ครับ
แม่นแม่น้
โอ แต่ร้านนี้คือสับเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่
สับอย่างเดียว
สับอย่างเดียวนะพ่อเนาะมือหนึงใส่จักลูกจักหน่วยพ่อ
กระสอบหนึ่ง
กระสอบหนึ่ง
กระสอบนึงก็สิบกรอบเกือบยี่สิบลูกได้หรือมั้งที่เราเคยขายอะ
ฝาจีโถ ยี่สิบสามสิบลูกเนาะ
ประมาณนั้นน่ะ
กระสอบละสิบสิบโลสิบโลสิบโล
สิบโลสิบโลประมาณสิบกว่าลูกอะ
โอ
กระสอบ
ลูกมันใหญ่อยู่เนาะพอเนาะ
กระสอบ้หนึ่งก็สิบสามโล
เกือบสามโล
สามโล ว้าว
กระสอบใหญ่
กระสอบหนึ่งก็บางทีก็กระสอบครึ่งแล้วแต่วัน
โอ้สอบครึ่งตาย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  นี่นี่นี่มามามาไก่ดูไก่
ไก่เขาอร่อย
ชนะเลิศเลยครับท่านผู้ชมดู
ตรงเนี้ยนี่เป็นเตรียมนะ
ดูความเหลืองดูความเกรียม โอ้ย
ถ้ามาเที่ยงไม่ได้กินนะ
มาเที่ยงนี่หมดเลยใช่ไหมแม่
ใช่
อืม
มาก่อนเที่ยงแนะนำ
แค่นี้เราออกมาประมาณสักเก้าโมงเก้าโมงสิบโมงนิดๆนะครับไก่เนี่ยเรียกได้ว่าขายดีมากท่านผู้ชม
เก้าโมง เก้าโมง ใช่ ใช่
นี่ เหลืองดีจังเลย
เนี่ยสั่งไว้แล้ว
สั่งไว้แล้วเหรอ
นี่ไงรอแล้วเนี่ย
นี่
ยังไม่เอา
หิว
เออ
ส้มตำ
รอส้มตำก่อน
รอส้มตำ
อ่าแล้ว มาสั่งลาบเป็ดนิดนึง
เราสั่งลาบเป็ด
ลูกค้าสั่งลาบเป็ด
อ๋อ เมนูไหนออกออกดีที่สุดพ่อขายดีสุด
ประมาณน้ำตก
ลาบน้ำตกเนาะโอ้ลาบน้ำตกออกดีครับท่านผู้ชม
ตกหมู
ในกล่องในกล่องนี้นะนี่คุณแม่บอกว่าอยู่ในนี้คือทีเด็ด โอ้มีเนื้อมีหมูมีไก่อยู่ในนี้หมดเลยนะครับเครื่องตำหมูยอ หอย
น้ำตกขาย
นี่นะครับ
สวยๆ
ดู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 โอ้นี่นี่นี่ที่เด็ดที่พ่อบอกเมื่อกี้
มีเด็กคือน้ำตกลาบเป็ด
คนบอกว่าขายดีครับ นี่น้ำตกครับท่านผู้ชมครับ นี่นี่โอ้สุดยอดอ่ะ
ทีเด็ดอะคือน้ำตกลาบเป็ด
อ่า
แม่บอกว่าน้ำตกลาบเป็ดเนี่ยอ่ะอ่ะดูป้ายดูป้ายร้านก่อน
เดียวได้เงิน
ดู
ไม่มีคนบอกถ้าลงคลิปเดียวได้ได้เงินมาหลายบาทนะ
อ่านี่
ไม่มีเวลาลง
นี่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 
แม่เปิดกล้องถ่ายไลฟ์สดโลด
นี่ นี่คือแม่นีนะครับท่านผู้ชมนี่อ่ามาดูมาดูมาดู จะเรียกเจ๊ก็ได้นะ จะเรียกแม่ก็ได้นี่
เรียกอะไรก็เรียก
เรียกอะไรก็เรียกเถอะ
นี่หม้อต้มแซ่บค่ะ
แม่บอกนี่นี่นี่โอ้ยท่านผู้ชมครับโอ้โห
ข้าวเหนียวให้คุณน้ำแน่
แซบหมูบ่แม่หรือแซบเนื้อ
ต้มแซ่บหมูค่ะ
โอ้โหน่ากินมากท่านผู้ชมครับ นี่นี่นี่ขออนุญาตดู
แซ่บหมูน้ำตกหมูค่ะลาบเป็ด
ดูดูคุณแม่ ดูคุณแม่หั่น
นี่คือน้ำตกค่ะน้ำตกหมูนะคะ
เออคอหมูย่างแม่นี่ใช้แบบ
ตกคอหมูย่างใช้คอแท้ค่ะ
คอแท้นะครับนี่ อ่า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 
ใช้มาตรฐาน
มาตรฐานนะครับนี่
มาตรฐานสิบเจ็ดปี
ติดมันนิดๆเนาะแม่เนาะ
ติดมันนิดๆค่ะจะอร่อยค่ะ
อ่า
อันนี้เขาทานไม่ติดมัน
นี่นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเมนูขายดีนะครับท่านผู้ชม
เมนูขายดีทุกร้าน
นี่ นี่ดูการปรุงนะครับ
ขายดี
เราจะเกะกะนิดนึงนะท่านผู้ชมนี่น้ำซุปใส่นิดนึง
นี่คือต้มเล้งกระดูกนะคะ
ดู ดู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 ท่านผู้ชม โอ้แค่น้ำซุปนี่ก็
น้ำซุปนี่ก็เยี่ยมแล้วค่ะ
นัวแล้วอ่า อ่า นะครับ
ตัวเองเอาข้าวเหนียวให้พี่ห่อหนึ่งสิ ห่อตรงนี้นะ
ไฟเข้าไปแล้วก็โคเลครับท่านผู้ชม
ไป
โอเละ
นี่ อ่าโคเลครับ
โอเล เรียบร้อย
เรียบร้อย
ถ้ามีพวกนี้ด้วยเนาะกับย่าง กับย่าง
เป็นเครื่องในต้มเล้ง
ดูคุณแม่ปรุง ปึ๊บโอ้โหพริก
นี่ลาบเป็ดนะคะ
นี่ นี่ลาบเป็ด
ย่างอร่อยเนาะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับ คล่องมากเลยคุณแม่
ไปก่อน
ขายมากี่ปีแล้วแม่
ขายมาสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
สิบเจ็ดปีแล้วนี่อุ้ยทำไมแม่ให้เยอะจังเลยครับล้นๆเลยท่านผู้ชม
สองหม้อค่ะสองหม้อ
โอ
ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียว
้ ยอดครับหม้อนี้ร้อยเดียวเหรอแม่
ร้อยเดียวค่ะ
ว้าว
ตัวเองมีน้ำเปล่าขายไหมอ่ะ
น่ากินมากท่านผู้ชมยืนตรงนี้ยังแบบหอมเลยครับ
หอมแต่ไกลเลยนะคะ
น้ำลายไหล โพะเข้าไป สองถุงนะครับท่านผู้ชม
เล็ก
สองถุงสองถุงถุงละห้าสิบบาทสองถุงถุงละห้าสิบบาทนะท่านผู้ชม
อันนี้ทานสองคนค่ะคนละถุง
ไม่แพงนะท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ขายได้ยังไงเนาะแม่เนาะ
ขายเอาหาค่ะ
<laughs> ขายเอาชื่อเสียงเนี่ย
ขาประจำค่ะขาประจำ
<laughs> นี่ครับเรียบร้อย แล้วก็มาตรงนี้ต่ออ่ามาตรงนี้ต่อมาตรงนี้ต่อ
นะคะ
คือเนื้อหมูเนี่ยที่เราย่างมาอาจจะยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่แบบมีเดียมมีเดียมนะผู้ชมต้องเอามาแบบมาอุ่นนิดนึงนะครับ ให้มันโดนไฟนิดนึงพวก ความมันความนัวมันก็จะออกมานะครับ
ใช่วะ
แล้วคุณแม่ก็จะเอาไปปรุงอีกทีนึง
แต่บอกนะว่าร้านนี้เด็ดจริง
นี่ เด็ดครับ ย่านนี้ต้องยกให้ร้านนี้เลยครับท่านผู้ชม
นี่ต้องเอาที่ไม่ดีไปใส่
นี่
นี่
ไก่แบบ
พออย่างนี้นะ
โอ้โหนี่เด็ดไม่เด็ดนี่ เห็นไหมนี่ กินตุ้ยตุ้ยเลย
ตาม ไม่แพงนะชิ้นละยี่สิบห้าบาทที่เราเห็นนะ
ยี่สิบห้าบาท
ที่เราเห็นนะ
ยี่สิบห้าบาทเองเนาะแม่เนาะ
ยี่สิบห้าบาท
อืม อ่ามาดูแม่ปรุงแม่ปรุงแม่ปรุง
ข้าวเหนียวสี่สิบนะคะ
แม่ปรุงแม่ปรุง นี่ข้าวเหนียว
อร่อยแม่เราไม่ได้กินไก่ไก่เลย
นึ่งมาหนึ่งกี่กี่กี่หวดนะแม่ข้าวเหนียว
วันละสี่หัวค่ะ
สี่หวดนะท่านผู้ชมโอ
หัวละหก้สิบนะคะ
มะละกอวันละ ถุงใหญ่ๆนะท่านผู้ชมถุงครึ่งถุงใหญ่ๆเลยนะครับ
เอาห่อครึ่ง มะละกอสิบเจ็ดกิโลพอ
เออ
แม่ของหนูพริกแห้งเด้อ
จ้าพริกแห้งกี่เม็ดดี
ใส่ไปโลดแม่สิบห้าเม็ด
โอ้โห
ห้าเม็ด
ดูครับท่านผู้ชม
ตำปูปลาร้านัวๆเลย
โอเค
อ๋อ
นัวนัว
ผักครบลงไป ปึ๊บเรียบร้อย
เป็นน้ำตกนะคะ
นี่ครับ
ตกคอหมูนะคะ
โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยน้ำลาย
แม่ค้าหน้าไม่จืดแล้วค่ะตั้งแต่ตีสาม
<laughs> เอ
มีหลายตำนะพ่อ
อืม
ตำป่า
โอ้ยแม่จานนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
จานนี้ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ
ห้าสิบบาทท่านผู้ชม น้ำตกหมูห้าสิบดูดิ อย่างเยอะ
ห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โห
ที่นี่ที่เดียว
ราคาแบบสุดยอด
อันนี้เขาไม่ทานค่ะ
เออ หายากหากินยากนะนะครับผู้ชม ห้าสิบบาทเนี่ยน้ำตกเนี่ย
ใส่เยอะเลย
เออ ลาบเป็ดห้าสิบน้ำตกหมูห้าสิบ
ตำเกาเหลาทะเลก็มี ตำป่าก็มีตำหอยดองก็มีแต่เมื่อกี้แม่ค้าสั่งตำปู
เออ
ไม่เหลือ
ปลาร้า
ตำปูปลาร้านะแม่นะโอ้ยหอม
โอ้ยกิน
เอากี่เม็ดนะ
อ่าคราวนี้มาดู ที่เด็ด
แม่เนี่ยที่
ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
พริกแห้ง พริกแห้ง
สองแม่
สิบสองเม็ด
โอ้
นั่นแหละแม่ใส่ไปเลยไม่ต้องนับหรอกแม่
ย โอ้ยนี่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  โบ๊ะบะเข้าไป
ไม่เผ็ดไม่อร่อย
ใช่ไหม
แม่จะรู้ว่ากินเผ็ด
<laughs>
เอาแซ่บๆ
โขกกันโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กขายดีกันตั้งแต่เช้าเลยนะท่านผู้ชม
เอาตัวปลาร้าไหมคะ
ฮะ
เอาตัวปลาร้าไหม
เออเอาตัวไป
จัดไปเลยให้แม่รู้ใจหนู
<laughs>
ตามมา
แม่ใส่ไปอีกสามเม็ดก็ได้กูไม่เผ็ด
ใส่ไปสามเม็ดนะคะ
โอ้โห ตาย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  ตายตาย
ลูกค้าประทับใจมาก
โอ้โหนี่ตามใจลูกค้าเลยนะเนี่ย
ตรง กินได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
ขอให้บอกได้แม่นะ ชอบแบบไหน
ได้แบบไหนเอาเลยตามสบาย
อ่านี่นี่นี่ เออ เห็นแม่เห็นเห็นเลย
ใส่เป็นตอนด้วย
มะเขือเทศนะครับ
เขือเทศสดๆใหม่ๆนะคะ
นี่ครับโอ้โห ตัดลงไปมะนาว
มะนาวสดๆ
โอ้ย โอ้โหดูนี่
ปลาร้านัวๆค่ะปลาร้าแม่มณีนะคะ
เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมอะไรแม่เอ้ยแม่มีขายเป็นเป็นขวดด้วยเหรอแม่
มีค่ะมีเป็นขวดมีปลาร้าสับค่ะ
โอ้แม่ขายยังไงครับเป็นขวด
ขวดละยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทค่ะ
ขวดละยี่สิบบาทนี่ ต้มเองขายเองเลยท่านผู้ชมเป็นยังไงล่ะ นี่ใส่ตอนลงไปด้วย
ถึงใจต้มให้นะคะ
อ่านี่นี่นี่ขวดละยี่สิบบาท เป็นสูตรเดียวกันกับที่แม่ตำเลยใช่ไหมครับ
ตัวเดียวกันค่ะ
อื ม นี่ครับ นี่โอบะ อ่า ปูลงไปครับ นี่
ปูจืดค่ะปูจืด
นี่ ปูเป็นปูแม่อย่าเน้นปูแม่
เป็นปูนะ ปูเป็นปูนะที่ร้าน ไม่ใช่ปูเป็นขานะ
<laughs> ผมมีประวัติกับปูอยู่ครับแม่
มีประวัติกับปูเขานะ ลูกค้าไม่ต้องชิมอร่อยแล้วนะคะ
นี่ครับโอ้ไม่ต้องชิมแล้วแม่ ฝีมือระดับ เขาเรียกว่าขั้นเทพขั้นเทพ
ใส่ปู ใส่สองตัวสามตัวแล้วพอนะคะ
<laughs>
ผมไม่กลัวอะไรผมกลัวเป็นตัว
เอาค่ะ
ดูท่านผู้ชม
เน้นๆค่ะปูเป็นตัวนะคะปูเนี่ยเป็นตัว
นี่ครับ นี่
ปลาร้าเป็นตัว
พริกแห้ง โอ้โหครกนี้เท่าไหร่แม่บึ้มบึ้มขนาดนี้
ตรงนี้สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาท โอ้อลังท่านผู้ชมเอ้ยมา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 ท่านผู้ชมครับได้เวลาซิมแล้วเด้อบัดเนี่ยโอ้ยไก่
อันนี้ไก่เอาไก่ให้ลูกก่อน อ่ะกัดกัด ยังไม่จบ
เฮ้
อ่ะ
ยอ่ะแม่ นี่แม่จ๋าได้เวลาครับ
นี่ไก่ที่เราซื้อเข้ามานี่นี่นี่ชิ้นนี่
โอ้โห
ยี่สิบห้าบาทอันนี้ไข่เราเจียวเองนี่ เขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะบางคนบอกมีน้ำไหม
ของแกล้มของแกล้ม
น้ำจิ้มเขาก็เด็ดเนี่ย
อันนี้ขอเข้ามาพิเศษหรือว่าเขาให้มา
เขาให้มา
ว้าว
ถ้ามีเขาจะให้มาแบบนี้
แสดงว่าลูกค้าประจำ
แม่กำลังมองหาร่องก่อน
วี ไอพี เฮ้ยเฮ็ดหยังอ่ะ เฮ้ย เส้นหยังอ่ะ
เออแป๊บนึง
เฮ้ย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 
หาร่องก่อน
เฮ้ยอีแม่ทำหยังอ่ะทำหยังอ่ะเฮ้ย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 เล็งแล้วเล็งอีกเฮ้ย
เอ้ยร่องตันว่ะ เออว่ะ
ตันตันตัน
ตันอ๋อมันตันตรงก้าน
เอ้ยตันตรงกล้าม
โอ้ยคือเหนียวว่ะ
อย่าบอกนะว่าเธอจะเอาดูด เฮ้ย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 
อืม
สูตรใดครับเนี่ย
อุ้ยอร่อย
สูตรใดครับเนี่ย ฟิลิปเบิ่งแม่เธอสิ
อืม
ดูทำ เอ้ยปลาร้าเป็นตัวตัวเลยท่านผู้ชม
อืม
นี่ครับได้เวลา
เอานี่ก่อน
ชิม
อืม
อ้าว บอกท่านผู้ชมน้ำแน่ครับ อุ้ยสีสันน่ารับประทานอีหลีดูให้ปลาร้ามาเป็นตอนแบบนี้ครับผู้ชม
อืม ไม่
เอ
อืม เอาปลาส้มตำก่อนชิมชิมรู้แต่เมื่อกี้ชิมน้ำไปแล้วอะ
้ย โอ้ย
อื
อื้อหื
ม
อ เมื่อใดบ่ได้กินปลาแดกแน่ ใจสิขาดท่านผู้ชม
ใช่ปู
ดูดูปู
ปู
อุ้ย
อืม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 ้
เอ ย ดูครับ แกให้มาเป็นตัวๆเลยเด้อเนี่ย
ลูกก็ ลูกก็แบบ
ปูปลาแดกครับ สามตัว
อืม
เอ
ปลากระดีเด้อ
้ย อืม นี่ครับท่านผู้ชม
อืมอ่ะถ่ายเขาหน่อยถ่ายเขาหน่อย
อ่ะถ่าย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 อ้ำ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 เออยูทูบเบอร์ตัวน้อย ว้าว ว้าว พูดซิพูดซิแซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อท่านผู้ชมอ้าวแม่
อยากจะใช้มือนะเพราะว่าแต่ว่า
อืม
แม่ต้องป้อนลูกนะ
แม่ต้องป้อนลูกอ้าว นี่ไว้ปลาแดกไปเลยนะปลาแดกกันเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
อื
กินปลาแดกไปโตๆด้วยบัดเนี่ย
ม สดชื่น
ว้าย สดชื่น เอ
อ้
ยเอาเอาเอาเออ
ื ม อืมถ่ายเขาหน่อยถ่ายเขาหน่อย
เอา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 ยูทูบเบอร์ตัวน้อยอืมโอ้ ว้าวว้าว
อืมปลา
โอ้เยี่ยมบอกดีเยี่ยมแซ่บหลาย ยังไงแม่
ปลาร้า คือมีความฟินแบบอืม
นัวคักนัวแน่
อืมเอาไก่เขาหน่อยนะ
อืม
อุ๊ยอร่อยอ่ะ
ดูไก่ท่านผู้ชมดูไก่ครับ
น้ำลายอย่าเพิ่งแตกเด้อ
เออดูพริกดูพริกท่านผู้ชม คือกินเผ็ดจ้ะพริกจักหน่อยเนี่ย
โอ้ สิบเราสั่งเข้าไปตอนแรกเลยนะ
สิบสองสิบสาม
สิบสามสิบสาม น่าจะสิบห้าแล้วล่ะ
อัดเข้าไปอีกอีกสาม
อ
อื
ม
ม โอ้โห
อ
เอาเอาเอา
ื ม
ดูลูกเอา เอ้ย ดูลูกชายฉัน
อืม
เอา
อืมอร่อยมาก อ่ะอ่ะ
อ่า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 เอาเลยเอาเลยเอาเลยเข้าปากเข้าปากอ้ำ
ไก่อ่ะมีความแบบรสมันอะคือแบบโอเคเลย
อืม อืมคือเขาย่างมาแบบดีมากท่านผู้ชม
นัว ใช่ใช่
มีความเหลืองมีความกรอบ
ใช่
ย่างสวยมาก
ใช่โอ้ยหยุดไม่อยู่แล้วอะ
เห็นบอกว่าไก่หมักไว้ตั้งแต่ตีห้า
แกแกเปิดเช้ามืดเช้ามืดเนี่ยแกจะทำของใส่บาตรก่อน
เราค่อยเอามาย่าง อืม อืม
พอเก้าโมงเนี่ยก็เป็นอาหารอีสานเลย
อืม
อืม
นี่ครับ
ปูจืดนะ
ไม่ผิดหวัง
อืม
เฮ้ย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 ช้อนมี
อ่ะ
ช้อนมี อย่าโซหาเห็ดหาถ้ำแบบซาน
อืม ทำไมอ่ะ
เออเอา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 ถ่าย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 อ้ำเอ้ย
คือ
สุดยอด
โอ้ย ฟ้า
แซ่บหลายโอ้ยหยุดบ่อยู่ บึ้มเข้าไปอีกบ้าทีโทอีแม่ คักอีดี
อ่ะ มา
เอ้ยมาลงมา มากินตำบักหุ่งน้ำกันมา
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วครับผม
อิ่มแล้วทำไมอิ่มล่ะทำไมอิ่มเร็วจังเลยล่ะ
อืม
อืมอ๋อมาเอายาเอ้ยเอาอีกแล้วดูดอีกแล้วดูดอีกแล้วท่านผู้ชมดูดอีกแล้วโอ้ยเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนแล้วเด้อวันนี้ ห่วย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 โอ้โหสดน้ำ
อร่อยมากเลยอ่ะ
มาคักมาแน่แต่เด้อนี่เด้อ
อันนี้เก็บไว้ที่หลัง
เอาเอาเอาท่านผู้ชมครับมากินเด้อร้านยังเกาะ
ร้านเจเจนีส้มตำ
เจนีส้มตำบางแวกยี่สิบเจ็ดตรงข้าม
บางแวกยี่สิบเจ็ด
ซี เจเด้อท่านผู้ชมบ่ผิดหวังอ้าวกระดูกที่แฮนกระดูกบ่นี่
แม่นแล้ว
แฮนกระดูกบ่อ้าวแฮน แฮนรถอ้าวแฮน
อืม
สุดยอดอีหลีบ๊ายบาย
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาถ่ายถ่ายถ่ายข้างหลัง
อ๋อถ่าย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 แล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วอ้าวแฮนเข้าไปแฮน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 
อืม อืม
อ่า อ้าวมือแล้วเด้อบัดเนี่ย ลามไปถึงมือแล้วท่านผู้ชม
ลูกกินเองนะ
โอ้ยเอาแฮนแฮนแฮนเห็นแล้วเห็นแล้วท่านผู้ชมเห็นแล้วท่านผู้ชมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอ้าวกิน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 ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย
อืม ยิ้มหวานด้วยลูก ปูก็ปูจืดแล้วเนี่ยดีมากเลย
ยิ้มหวานแล้ว อืม
แต่ปูยังไม่กินหมูไข่
อืมไข่ปูไข่ปูกระดองปู
อืม
น้ำส้มตำจวบเข้าไป
ข้าวหมูเข้าไป
ข้าวโปะเข้าไป เคี่ยวออกมา
อืม มันมันหอมหอมโอ้ลงตัว
ยังอีกละแม่
ปูปู
ฮะ
ปูมันดิดูไข่ดิ
ดูปู
อยากให้ดูไข่อ่ะ
อย่าย่ำหลายขอปูวัน
ฮะ
อย่าย่ำหลายปู
ต้องกินมาเทศแบบหนำใจ
เนี่ยกินให้มันหนำใจ
ปูไข่
ไข่อ่ะไข่อ่ะไข่ไข่อ่ะ
เอาคุณผู้ชมโอ้ เอาท่านผู้ชมดู
เอา
ปูจืดเลยเด้อ
เอา อัดเข้าไป
เอาลากออกมาอืมดูดิ
ยัดเข้าไป เอ
เออ
อดูสิดูสิโอ้ดูสิ
นี่
น้ำอัดเข้าไปหน่อย
อืม
ช้ำๆเออ อีแม่
อืม
อือ
อืม อืม อร่อย
เอาเอาเอาปูยังเนี่ย
ปูจืด
ปูจืดป่ะ
ดูดิ
เออ
ต้องทำดูไข่มันเลย
อืม อ้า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 ลูกอยากกินน้ำป่ะเนี่ย
นะ อะไรอะไร อืม
ลูกอยากกินน้ำโอ้ยล่างล่าง นี่ส้มตำ
อ
ไอ้แซ่บกินแบบนี้เด้อ
ื ม มันมันปูดีอะ
เออเข้ากันดีดีป่ะ
อืม
เอ้ย
อืม
ยอดคัก
อร่อย